ข่าวสั้นคริปโตประจำวันที่2กุมภาพันธ์2,023ธนาคารกลางสหรัฐอเมริกาประกาศขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบาย0.25ซึ่งเป็นไปตามคาดการณ์ของตลาดทําให้ตลาดคริปโตปรับตัวขึ้นได้ต่อในขณะที่บิตคอยพุ่งไปที่24,200ดอลลาร์ต่อบิตคอยกระทรวงการคลังสหรัฐเผยถึงกระเป๋าเงินบิตคอยและอีเธอรเรียมที่เชื่อมโยงกับการหลบเลี่ยงการคว่มบาตรของรัสเซีย โดยที่อยู่บิตคอยและอีเธอเรียมดังกล่าวนั้นไม่มียอดคงเหลือณนะเวลาที่เผยแพร่แต่มีธุรกรรม4รายการรวมประมาณ5,463อีเธอร์เรียมในช่วงต้นปี2022ซึ่งมูลค่ามากกว่า16ล้านดอนลลาร์ในขณะนั้น กรลตอตมีมติบอด6ต่อ4ไม่ต่ออายุรื่นวดีสุวรรณมงคลจากรายงานของกรุงเทพธุรกิจผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่ประชุมคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ในวันที่2กุมภาพันธ์2023มีมติด,ด้วยคะแนน6ต่อ4ที่จะไม่ต่ออายุงานของนางสาวรื่นวดีสุวรรณมงคลในตำแหน่งเลข,ขาธิการกาตอตที่จะครบวาระในวันที่1พฤษภาคม2023ที่จะถึงนี้